โย่สวัสดีวัยรุ่น ซึ่งในวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่ใน Roblox แบบ Shinobi Life ทู ซึ่งวันนี้ดำเนินโดยการเอ๊ะ ดำเนินรายการด้วย มิ้นเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งช่อง bxy วันนี้เราก็มานำเสนอเนตร อิทาจินะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วย เพื่อถึงหนึ่งร้อย sub ไวๆนะครับ อืม อ่ะเพื่อไม่การเสียเวลานะเราเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเคนะครับ การออกของเนตรอิทาจินะครับ เอ่อการออกของเนตร อิทาจิเนี่ย เป็นทั้งหมดกี่กี่เซิร์ฟวะเดี๋ยวอธิบาย เออ นี่คือสี่การออกหนึ่งทับสิบห้าเซิร์ฟในสิบห้าเซิร์ฟจะออกแค่เซิร์ฟเดียวนะครับ ก็ถือว่า ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ โอเค skill เนตรสกุลมีอยู่สาม skill นะครับ ไม่สามารถย้ายเล่นช่อง R หรือ P หรือ Y ได้นะครับ เราไปดูโหมดแรกกันเลยดีกว่าชาร์จจะกะแล้วเปิดเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ การต่อยนะครับ การต่อยธรรมดานะครับ ก็เหมือนเดิม stack ก็ จะกะเจ็ดพันสี่ ยิงห้าพันแปด หมัดเจ็ดพันสี่ เลือดเจ็ดพันสองอันนี้บอกไว้ก่อนแล้วแล้วแต่แรงด้วยนะครับ เดิมนะครับ ต้องเติมแค่เร็วขึ้นกับ ได้ความแรงขึ้นเท่านั้นเอง ไปฟอร์มสองกันเลยดีกว่า ฟอร์มสองนะครับ การต่อยก็จะเป็น ซานาโอร่างโครงกระดูกแล้วการบล็อกก็จะมีกระดูกขึ้นมานั่นเอง นี่ Q Q เป็นการพุ่งไปต่อย กด dash อ๋อ skill ตรงนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถหลบเป็นอีกาได้นะครับโอ้ สังเกตได้ว่าโอ้ยทำไมมีโครงกระดูกมาล้อมรอบตัวเราวะ ปกติไม่เห็นมีหรือว่าโครงกระดูกมัน bug วะ น่าจะใช่โครงกระดูกน่าจะ bug เออ bug การต่อยการบล็อกยังเป็นปกตินะครับ การอะไรก็ skill Q Z ท่านมีอะไรไหมไม่มี เออ ลืมให้ดู stat เลย stat คือ จักระนะครับ แปดพัน นินหกพัน หมัดเจ็ดพันเก้า เลือดเจ็ดพันเก้า ขั้นที่สามนะครับ ขั้นที่สามเนี่ย จักระแปดพัน นินหกพันหนึ่ง หมัดแปดพันสอง เลือดเจ็ดพันเก้า อืม การต่อยนะครับ ก็ คือซูซาโนะของอิตาจิต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่ามันดูด เอ็ม พี หลอดม่วงข้างล่างด้วยนะครับ นี่มันดูดด้วย การต่อยธรรมดา การบล็อกก็มีซูซาโนะโอขึ้นมาคุมแล้วนะครับ กด Q ก็คือการตีตีแบบ แบบเรียกว่าไงอะ ตัดตัดหลอดม่วงเออ skill หลบยังเหมือนเดิมนะครับ ยีมีอะไรไหม ยีไม่มี แต่ตามนี้ครับ ต่อไปนะครับ ขั้นที่สี่ ขั้นที่สี่นะครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่า การจะเปิดขั้นที่สี่ได้นะครับ ต้องมีเวลเนตรตระกูลของเรานะครับ ประมาณหนึ่งพันขึ้นไปนะครับ เออหนึ่งพันเลยอะตันเลย แล้วก็ ต้องไปตีอิทาจิ ไปตีซูซาโนะของอิทาจินะครับ ถึงจะได้ร่างฟอร์มสีนั้นมา ก็คือร่าง ฟอร์มซูซาโนะเต็มตัวนะครับ นี่ครับ กด Q ก็จะเป็นการฟันอย่างนี้เลยครับ ฟันอย่างนั้นเลย การต่อยก็เหมือนเมื่อกี้แล้วครับ แค่ฟัน การบล็อกเหมือนกันนะครับ อ่า ต่อไปนี้ครับ การบล็อกไปดู stat กันดีกว่า โทษนะเมื่อกี้ขออภัย stat นะครับ จักระแปดพันหนึ่ง นินแปดพันสอง เฮ้ย นินหกพันสอง ขอโทษที หมัดแปดพัน เลือดแปดพันนะครับ มันก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับมือใหม่ ต่อไปนะครับ เราไปดู skill กันดีกว่า ก็จะมี B B แล้วก็ C หรือ G เนี่ย เอ้ย C D skill แรกนะก็จะเป็นการหลบบีมา เอ้ยหลบ เฮ้ย ไม่ใช่ หลบดีเออ เดี๋ยวไปเลย เดี๋ยวไปดู เอ้ย ให้แสดงให้ดูแล้วกัน รับเฟซแล้วหนึ่งเฟซเนาะ เฟซนี้แล้วกัน ใกล้ๆหน่อย อาจจะตัดไปตอนที่ถึงเฟซเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงเฟซเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเปิดขั้นสี่ก่อน ขั้นสี่เอาไว้ช่วยได้ อ่ะเดี๋ยวตีมันสักแป้งหนึ่งสองแป้งละ damage ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดู
นี่นะครับคือการหลบนะครับ
เนี่ยมันจะเป็นการหลบนะครับเป็นการหลบของอิทาจินะครับ แล้วมันจะมีอีกาเอ้ยร่างของอีกา คือเราจะ แยกร่างออกมาแล้วเราก็จะไปอยู่ในร่างนั้นนะครับ skill สองครับเป็นคาถาลวงตา โอ้ย นี่ให้ดู โอ้มัน stun ตายไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โห combo มันต่อเนื่องเลยเนี่ยพวกมึงเนี่ยเอา cooldown นานอยู่นะประมาณยี่สิบกว่าวิ โอ้ เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยจะเป็นคาถาลวงตาคนที่โดนไปก็จะติด stun ส่วน skill นี้คือโอ้ยชอบขัดจังเลย skill สุดท้ายนะครับรีบไปอย่างไวๆเลยนะครับคือเทวีสุริยา นี่เดี๋ยวทำชอบโจมตีใช่ไหมเราก็จะหลบแบบนี้เลยครับหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล แล้วก็ลุมอยู่กลางวงแล้วตอนนี้ โอ้โหมันมีกี่ตัวสี่ตัวโอ้โหเดี๋ยวหนีวันนี้ อ่ะเดี๋ยวหลบโอ้ย โอ้ไม่ใช่อ่ะ เออนั่นแหละเมื่อกี้คือคาถาลวงตากับเทวีสุริยานะครับ skill ก็จะมีประมาณนี้เลยทุกคน ก็ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวถ้าไม่ชัด ว่า skill ลวงตากับเทวีสุริยาเป็นไงเดี๋ยว ตัดไปดูตอนที่อยู่ในหมู่บ้านกันเลยดีกว่า โอเคตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวมาให้ดูคาถาลวงตาใหม่นะครับ คนที่โดนไปก็จะติด stun นะครับมันจะมีภาพคาถาลวงตาของอิตาจิขึ้นมา ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงผมไม่มีลูกวันนี้ขอโทษด้วย ส่วน skill H A N นี่ เป็นเทวีสุริยานะครับจะล็อกตามเป้าหมายแล้วติด ติด ไอสถานะติดไฟด้วยนะครับมันทำให้เรามี damage แบบติด burn นะเออ อ่าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องนี้ด้วย สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้า